สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์เก๋เช่นเคยนะคะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สาขาศรีสะเกษนะคะ วันนี้นะคะ จัดมาให้อีกหนึ่งคันตามคำขอ จัดมาให้อีกหนึ่งคันจริง ๆนะคะคันนี้นะคะบอกไว้เลยว่าสวยหล่อถึกบึกบึนมากแน่นอนนะคะสำหรับสายซิ่งสายแดงห้ามพลาด เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้เก๋จัดคันไหนมาให้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ J พัทคันนี้ห้ามพลาด ห้ามพลาดจริงๆนะคะ ราคาถูกมาก และที่สำคัญแต่งจบได้ไปคือใช้งานได้เลย เดี๋ยวเก๋จะพาไปดูหัวใจหลักสำคัญของรถคันนี้นะคะ จุดเด่นของเขาคืออะไร งั้นไปดูกันเลยค่ะ
รถยนต์มือสองนะคะเขาจะวัดกันตรงไหนนะคะเขาวัดกันตรงที่สภาพเครื่องเดิมหรือเปล่าศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กล้าการันตีค่ะรถเครื่องยนต์เดิมนะคะมาดูกันเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็คือสภาพเดิมๆไม่มีการเคลื่อนย้ายน็อตใดๆทั้งสิ้นนะคะคือสภาพเดิมนะคะรถยนต์มือสองหัวใจของเขาคือสภาพเดิมนะคะเล็งไปที่กระจังหน้าเลยค่ะไม่มีการชนมาแน่นอนน็อตไม่มีการเคลื่อนย้ายนะคะใดๆเลยนะคะคือสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะคะกล้าการันตีเลยค่ะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เราคัดสรรเฉพาะรถเดิมรถจากโรงงานจริงๆนะคะเนี่ยคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเหมาะกับลูกค้าทางไกลเช่นกันค่ะที่อยู่ทางไกลแล้วดูรีวิวเนี่ย ช่วยในการตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะคะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวจะพาชมบอดี้รถคันนี้นะคะรอบคันนะคะว่ารถคันนี้เป็นตัวแต่งซิ่งนะคะตัวเดิมสีเดิมสีมาจากโรงงานสียอดนิยมสีขาวคันนี้ห้ามพลาดนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่ามันสุดว้าวตรงที่ว่าแม็กใหม่ยางใหม่สวยมากแม็กใหม่ยางใหม่สวยมากเลยค่ะ คันนี้นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus คันนี้นะคะเป็น Smart Cab นะคะอย่าลืมนะคะว่าสวยมากติดต่อสอบถามกับเซลล์เก๋ได้โดยตรงได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสวยมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในส่วนของคอนโซลข้างในนะคะว่าออปชั่นดีขนาดไหนค่ะ ดูเข็มไมล์ค่ะคุณอย่าตกใจนะคะเข็มไมล์น้อยมาก สองหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบ กิโลแค่นั้นนะคะคือน้องๆป้ายแดงนะคะห้ามพลาดนะคะห้ามพลาดหลายๆท่านที่กำลังมองหา Toyota Revo นะคะรถแต่งหรือว่ารถเตี้ยเนี่ย คุณสามารถติดต่อสอบถามโดยตรงมาได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะวิทยุเทป มาจากติดตั้งจากโรงงานเรียบร้อยนะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เอ่อเบาะ เบาะนั่งนะคะเบาะนั่งเนี่ย เป็นเบาะนั่งผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะผลิตจากผ้าชนิดพิเศษนะคะไม่มีกลิ่นอับนะคะเขาผลิตมาโดยตรงแล้วนะคะแล้วก็มาดูในส่วนแคปนะคะแคปกว้างมากนั่งสบายมากแล้วก็ที่สำคัญเป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะคะไเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ดูบอดี้คันนี้ไปแล้วนะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus คันนี้นะคะ หลายๆท่านนะคะกำลังมองหาอยู่ คุณได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เอาไปเลยค่ะ ราคาอยู่แค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไปเลยค่ะ ราคานี้จบเลย ไม่ต้องไปทำอะไรได้คันนี้ไปจบแน่นอน แม็กใหม่ยางใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยๆหน้าหล่อขนาดนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ สีขาวสีตลาดสียอดนิยมคันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มาบ่อย มาแป๊บเดียวอย่าคิดนานนะคะ มาแป๊บเดียวศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์คือมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปเลยนะคะ รีบจับรีบจองกันได้เลยค่ะ แล้วก็ขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเกษตรกรค้าขายออนไลน์พนักงานเงินเดือนประจำรับเป็นเงินสดนะคะ คุณปรึกษาเราได้เลยค่ะ เอกสารน้อยมาก เอกสารนิดเดียว การจัดไฟแนนซ์ของเรา สาม วันรับรถเลยนะคะ แป๊บเดียวจริงๆค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนผ่านทุกคันดันทุกเคสมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับเซลล์เก๋โดยตรงได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สาม หก หรือหลายๆท่านสะดวกทางแฟนเพจนะคะ inbox เข้าไปแฟนเพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สาขาศรีสะเกษได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เก๋ต้องลาไปก่อนนะคะ และที่สำคัญฝากไว้นิดนึง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจติดตามแฟนเพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สาขาศรีสะเกษให้ด้วยนะคะ เก๋ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ